นี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกสคริปต์ของทางด้านแบบ All Star Tower Defense นะ ก็จะเป็นของทางค่าย Jimmy Hub นั่นเองนะครับผมก็อ่านอย่างนี้นะเออเป็นสคริปต์ของทางค่าย Official Thailand เลยนะ ก็สำหรับของค่ายคนไทยนะครับผมที่ทำมานั่นเองนะ ก็จะมีทางด้านของหมวด main ต่างๆมากมายนะ เป็นตัวของการอัดมาโครวางพื้นที่นะผมใครเคยใช้สคริปต์เนี่ยก็น่าจะรู้นะว่ามาโครเนี่ยมันเป็นแบบว่าเหมือนเล่นอัตโนมัตินะ คือเราอัดเล่นรอบแรกแล้วก็กดเซฟต่างๆ มันก็จะทำการเล่นแบบอัตโนมัติให้เราเลยนะครับผม ก็หลักๆเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับของทางค่ายนี้เลยนะ ค่ายของ Official Thailand นะ ก็นี่กด Macro Record ไปได้เลยนะครับผม แล้วก็วางตัวต่างๆมากมายนะอ่ะผมก็ลองวางตัวนี้นะ นี่เลยก็รอมอนมานะผม ถ้าใครอัดเสร็จเนี่ย ก็กดปิด Record แล้วก็กดเซฟได้เลยนะครับผม อ่ะมอนก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ อ่านี่ ตรงนี้เลยมอนกำลังเดินมาแล้วนะครับ นี่ก็หลักๆจะมีประมาณนี้นะ อ่ะนี่เลยก็มีเซฟมาโครสเก็ตไฟล์ต่างๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของทางด้านมาโครแล้วก็ webhook นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็อันนี้ไม่ต้องสนใจอันนี้ก็เป็น config ธรรมดานะ ไม่ได้มีอะไรมากนะผมก็หลักๆก็จะมีหมวดอ่า main แล้วก็ในส่วนของทางด้านมาโครนะสำหรับสคริปต์ตัวนี้เนี่ยผมก็ใครที่อยากได้สคริปต์ตัวนี้เนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดสคริปต์ดีๆสคริปต์ใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยนะครับ